สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกสี่ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุกสี่ล้อยี่ห้อ Isuzu รุ่น NKR แปดสิบแปด แรงม้ารถห้างแท้จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ คันนี้โอนย้ายได้ทุกจังหวัดครับ เครื่องเป็นเครื่อง Isuzu สี่ เจ บี หนึ่ง แปดสิบแปด แรงม้า เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ หัวเก๋งภายในสวยครบสมบูรณ์ครับ ระบบแอร์มี ช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ คัสซีสวยเดิมตลอดเส้น กระบะบรรทุกช่วงยาว สาม เมตร มีข้างเสริมครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหาสี่ล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด นัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ